ครับสวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะพามาเบิ่งนะครับการเปิดท้าย ขายผลไม้นะครับ ลักษณะการขายมื้อนี้เขาจะเปิดท้ายนะครับใส่กับตลาดนะครับเป็นตลาดกับข้าวนะครับตลาด กับข้าวเย็นนะครับ กับข้าวแลง นะครับก็คือมีแต่กับข้าวบ่ได้มีเสื้อผ้าเนาะแล้วก็มื้อนี้มีเกิบรองเท้า นะครับมาเสริม มื้อนี้นะเฮาเพิ่มนะครับ ตัวดึงเหลือเท่านี้บ่ เฮาเพิ่มตัวดึงนะครับ ทั้งเบิดกะ20แพ็คนะ20แพ็ค <laughs> เป็นสตรอเบอรี่นะเอามาล่อเด็กน้อยนะครับ เพราะว่ามันก็เป็นสายเดียวกันนะครับกับบักส้มนะครับ ส้มนะครับมื้อนี้เฮา เล่นส้มอยู่2ไส้นะครับเป็นสายน้ำผึ้งคือกัน นะครับมี นี่นะครับเบอร์ใหญ่ ใส่นะครับตัวเบอร์น้อย ต่างกันอยู่เด้ครับ นี่นะครับ ราคาก็ต่างเบอร์ใหญ่เขาขาย40บาทนะครับเบอร์น้อยเขาขาย4 โลร้อยนะครับผม นี่ลักษณะการจอดของเขาก็ นี่นะครับ เน้นง่ายๆนะครับเนื่องจากว่าของเขาจะเคลื่อนย้ายนะครับจะมีจังหวะที่ต้องเคลื่อนย้ายก็คือช่วงกลางเว้น นะครับเขาจะจอดอยู่ริมทางริมถนนนะครับพอค่ำมาเขาจะมาจอดนี่แหละหันท้ายใส่ตลาด นะครับ ดูก่อนได้ครับ ถุงใหญ่4 โลร้อยครับ อันนี้จะ2 โลครึ่ง100คือกันเลือกไม่ก็ได้อันนี้จะ40บาทเพื่อมักลูกใหญ่ครับ ถุงเล็กนี่50บาท2 โล มีเบอร์น้อยเบอร์ใหญ่สวนเดียวกันครับ แต่ว่า2ไส้ ครับผมขอบคุณครับ
สายน้ำผึ้งหรือเปล่าเนี่ย
ครับสายน้ำผึ้งครับของฝางแท้เลยครับ สายน้ำผึ้งฝางนะครับ นี่นะครับก็ แล้วแต่ความถนัดหรือว่าสไตล์การซื้อของของแต่ละพื้นที่ นะครับของผมถนัดแบบนี้นะครับก็คือถนัดใส่ถุงนะครับ เลือกเขาก็ใส่เป็นกระด้งน้อยเนาะใส่กระด้งน้อย นะครับเวลาเก็บมันก็ง่ายนะครับคันที่เฮาสิเทท้ายรถก็ ฤดูนี้กับฤดูร้อนนะครับมันก็ บ่ค่อยสะดวกปานใดนะครับเอาตามที่เฮาสะดวกนะครับส่วนพี่น้องที่อยากทดลองทำตามนะครับแนะนำให้เอาเป๊ะๆเลย จะดีที่สุด ถ้ามันบ่ดีก็จะเปลี่ยนเป็นเทก็ค่อยเทอีกเทื่อนึง นะครับสังเกตว่าผมจะบ่ได้มีโต๊ะที่จะวางขายของนะครับมื้อนี้เราก็ใส่เป็นลัง ส้มเฮานี่แหละเสริมขึ้นมานะครับ เสริมขึ้นมาซื่อๆนี่นะครับอุปกรณ์ก็โฮมเนาะโฮมแต่ว่าเราเก็บไปแล้วนะครับแดดมันเบิดแล้วก็เก็บไปแล้ว นะครับลักษณะตลาดก็สิประมาณนี้นะครับขายแต่กับข้าวเขาเจ้าขายทุกมื้อนะครับผมกับมาทุกมื้อคือกันนะครับมาทุกมื้อมาเดือนหนึงแล้วล่ะ นะครับก็พอได้ขายอยู่นะครับยอดขายก็เลยนะครับก็บ่ได้หลายก็บ่ได้หน่อย นะครับพอไปได้มาได้ นะครับอันนี้ก็เริ่มแวงนะเขาจะเติมถุงให้เต็มตลอดนะครับเติมถุงให้เต็มตลอดเวลา นะครับ ก็ฝากคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องบ่หน่อยก็หลายนะครับค่อยพ้อกันคลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ